ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมระบบเสียงของ พี เอ็ม Music นะครับ พอดีผม อ่า ได้ได้จ็อบนะครับ งานแต่งงาน มาหนึ่งจ็อบนะครับ โต๊ะประมาณ ห้าสิบ โต๊ะนะครับ แต่คือผมไม่สะดวกก็เลยส่งน้องวง พี เอ็ม ไปเล่นแทนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมขับรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงงานผมถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ ลุยป่าไอ้ลุยอะไรนะลุยทุ่งเลยใช่ไหม
ลุยทุ่งเลยครับ
เอาผมจะเอาเต็นเนี่ย เอาเต็นเนี่ยมึงอยู่นี่เลย เดินได้เดินได้
รถน้ำไป จะไปทางไหนก็
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน เอาเบได้แล้ว เบได้เบได้
เอา
จะเอาเท้าไว้ในนู้นได้
แล้วก็ตู้กัน
หนึ่งสองสามเอา พลังเทศบาล เฮ้ยครับ พลังเทศบาลได้อยู่ดิ
เอาแล้วครับเดี๋ยวหาวิธีดึงได้เลยครับ
ไปหอบยาให้หัวเราไปใส่เสื้อแขนยาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่ตัวตัวรู้ป่ะ ห้ามอยู่ของกูนะ
เขาเจ็บที่ครับผม
เดี๋ยวกูเพิ่ตัวเลยห้ามอยู่ของกู กูนั่งเหลงก่อน
สามใบ
เดี๋ยวมันขึ้นมาหมดเดี๋ยวมันรวมกัน
ถ้าเอาเชือกมาล้างอ่ะมันก็อยู่อยู่แล้วครับเชื่อผมดิ ไม่ไปไหนได้หรอก
มาแล้วออโต้ปล่อย
จากไม้เต็งไม้ตึงเนี่ยมึง
ไม่แดงก็ได้ ทำกระดานเวที เล่นไม่จริงเอาเวทีอ่ะ
โหหนักแย่ดิ
ชอบความมาตรฐานเขานะ
เจอคนเดียวเลย
เออ วันใหม่แดนโชว์
น่ะลองแล้วอ่ะ
บอกวันใหม่แล้วนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเอางี้ดิ เอาแล้ว พลังงานเทศบาลครับ
เฮ้ยแต่ไม่รู้อะไรลงลงลงคลิปอ่ะเขาชอบวง พี เอ็ม อ่ะคนดูเยอะ
เออ
พี เอ็มมันในนี่ไง
ดิบเถื่อน
ไม่ได้ไม่ดีก็ตีนเตะไอเดียว
ตรงนี้เร็ว
ยาย มึงก็ว่าไอ้เหี้ยใส่แผ่นมึงไม่ใส่ริมเข้าหากลางมึงเคยมั้ง
ไอ้เหี้ยเห็นมึงวางก่อน บ้าบ้านบ้านกูเขาปลูกอย่างนี้ปลูกเอาหลังคาขึ้นก่อนแล้วก็ขึ้นโค้ง
เออกูก็ว่างั้นแหละมั้ง
โอ้ โค้งสวยจริงเลย
มันไม่หลบกระชนไปเลย
อย่าชนตากล้องนะ เรียบร้อย
เอาเด้อ
ของก็ดีจริงๆ โอ้โห แดนจะคอขาดไหมเนี่ย
เออว่ะ เฮ้ยอย่างนี้น่ะ
เต้นชนเสาเต็นท์แน่เลย
ยกข้างล่างแล้วมึงยกข้างบนนะ
เอาได้กูยกส่งให้ได้เอาปะล่ะมึงสองคนไอ้นี่เอาเปล่า
ไม่เอากูยกข้างบนให้
อ่ะ
ว้ายตายแล้วครับ
กูยอมร้อน
ชนหัวไหม
โอ้แน่นอนครับ เต้นเต้นอยู่หัวค่ะ
คอขาดนะ ผมคอขาดแน่เลย เฮ้ยไอ้นี่หลุดด้วย
อะไรหลุด
เต็นหลุดพี่นะ
ได้เดี๋ยวก็เมาไอ้เขาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ใกล้ไข
แก้ไขยกให้ เอาบอกจะแบกเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เดี๋ยวเป็นไรเดี๋ยวจ้างไอ้โฮเดี๋ยวให้เดนเซอร์กับนักร้องนั่งร้องเพลงเนี่ยนั่ง นั่งไม่ได้มองเห็น
วางยากันด้วยอีกละ
ร้อนดิ
โอ้โห
อะไรระเบิด
ขอบขอบ
ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยละกันนะคะ
มาเถอะนะสามชื่อคนกันละที่ไหนเมื่ออะไรจะรำเพื่อใครนะเจ้าขวัญใจสละบุรี มาเร็วแม่เร็ว ป๋ามาเร็วป๋าเร็ว ช่วยกันรำเร็ว หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงดอกแค่เขาใส่เสื้ออะไรสาวให้ที่อายรำกับผู้ชายเลยเสีย พระเบอร์อาจคนนี้เขารำตัวนี้ให้กับน้องเมืองเรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวมาคอยคู่ หมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงนอกเซ่เขาใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายรับกับพี่ชายน้อยสิ พระบาทคนสุขสนุกสนุกเรือตะเราโศกรวมรักทุกคนประดับปากไม่ตรีรักมึงวันนี้สุขเสรีลงก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาสนใจได้เรื่องดวงรักชื่นชมอารมณ์สุขเออ สู้เขาสาวสู้เขาเลย สุดยอดสุดยอด ดูไม่เห็นตาโซ พามาจังพองไปเล่นให้ใครยินยอมเธอเทพตกทองลองมัวแต่มองข้องในโรงพระเออชออารมณ์ยองลงนักหน้าทกรวงพอได้มาสวยครับ บาตาดูไปดูมาก็สวยกว่าบ่ว่าบ่ว่าแล้วก็ดูสวยดีเลย เมื่อสายส่งมาเมื่อความว่า ถ้าได้ลงครามมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนะฟ้าแต่แจ้งทางฟ้าที่คงมาทางอะไรมัน แม่ครัวคนนี้วันนี้จะแกงอะไร ไปกิน
ฉันเพียงนอนโอ้พี่บอกกระดุมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ สองแอนดูใจ ใจเฝ้าลมคอย เฮ้ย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  เดียวนะ วันนี้ขับรถมาด้วย ใช่ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องมีดนตรีใช้ดีกันละมังสามชาดังๆให้กบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันนะเจ้าสาวคนนั้นละเพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไร
สิ่งชื่ออะไรต้องขายที ว่าเมื่อไรมันจะตายสักที ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่งสายไว้พูดถึงเมียเรามันละเหียในสวงยกให้เป็นเมียหลวงยังทำหน้าบึงแม่แม่แก่คลายละตายหากเหลือเกินสาธุขอให้เดินบังเอิญหลงลืม ว่าแต่ละแต่จะคุยกับใครก็หึง หึงที่สุดหัวโกหมดแล้วนี่ วันนี้คืนดีจะไม่เกี้ยดูสิเนี่ยโดนเกี้ยจนหัวเนื้อโอสุดยอด เสือ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ว่าตรงงาน
ก็ลองมึงลองคบเบิ่งบ่เสียหายเห็นน้องมักเราแต่ก็บ่เคยตัวภัย แน่อาย เปิดใจสาวขี้เราแน่ โอ้